เดี๋ยวนี้ใคร กำลัง เป็นอย่างไรเรียกชื่อตัวเองว่าชนชาติไหนถือศาสนาไหน มีวัฒนธรรมอย่างไร เป็นพวกนายทุนหรือเป็นพวกชนกรรมาชีพ คิดดูเถิด มันมีความทุกข์ในข้อที่ว่ามันโง่ ในเมื่อเกิดผัสสะขึ้นแล้ว ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันโง่ ผัสสะนั้นก็ปรุงให้เกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานและเกิดทุกข์ ถ้าเขาไม่โง่ ผัสสะเกิดขึ้นแล้ว เขาควบคุมได้ไม่ปรุงเป็นเวทนาตัณหาอุปาทานที่เกิดทุกข์มันก็ไม่ทุกข์ นี่เราจะพูดว่าเขากำลังถือศาสนาไหนอยู่ก็ตามใจในโลกนี้ ความทุกข์ของเขาก็จะเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ และความทุกข์ของเขาถ้าดับลงก็จะดับลงในลักษณะอย่างนี้ เราจึงเห็นว่าทุกคน มันมีปัญหาอย่างเดียวกันจริงๆหรือว่าเขากำลังมี วัฒนธรรม ต่างกันอย่างไร เป็นคนเจริญแล้วหรือเป็นคนด้อยพัฒนา การเกิดขึ้นแห่งทุกข์และการดับลงแห่งทุกข์ก็ยังคงเป็นอย่างนี้ ต่อให้ว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ถือว่าตายแล้วเกิดบ้างตายแล้วไม่เกิดบ้างมันจะถืออย่างตรงกันข้ามอย่างไร การเกิดทุกข์และดับทุกข์ก็ยังคงเป็นอย่างเดียวกัน บางคนถือว่าตายแล้วเกิดอีกมันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้ความทุกข์ดับไปอย่างนี้ บางคนถือว่าตายแล้วไม่เกิดอีก มันก็มีความทุกข์เกิดขึ้นอย่างนี้และความทุกข์ดับลงไปอย่างนี้ คนจะเป็นสัสสตทิฏฐิคนจะเป็นอุเฉททิฏฐินัตถิกทิฏฐิ ต่างกันอย่างไร ความทุกข์มันก็ยังคงเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนี้ และทุกข์ก็ดับไปในลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ก็คือว่ามันโง่ เมื่อมีเวเมื่อมีผัสสะ ช่วยจำไว้ดีว่านี่เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาว่าเมื่อมีผัสสะ ถ้าไม่มีสติปัญญาแล้วผัสสะโง่นั่นจะปรุงให้เกิด เวทนาโง่เกิดตัณหาเกิดอุปาทาน เป็นทุกข์จนได้ ถ้าเรามีสติปัญญาเพียงพอเกิดผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็ควบคุมผัสสะนั้นไว้ไม่ปรุงเป็นเวทนาโง่ เป็นตัณหาเป็นอุปาทานได้ มันก็ไม่เป็นทุกข์ นี่จะท้าทายถึงอย่างนี้ ว่าคนมันถือลัทธิอะไรอย่างไร ก็ตาม มันจะต่างกันเป็นฟ้าและดินก็ตาม แต่ความทุกข์และความดับทุกข์มันเป็นแต่อย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้น เป็นตถาตาคือความเป็นอย่างนี้อย่างเดียวเท่านั้นเป็นอิทัปปัจจยตา อย่างเดียวเท่านั้นว่า มันโง่ในขณะแห่งผัสสะแล้วเป็นเกิดทุกข์ มันฉลาดพอในขณะแห่งผัสสะแล้วมันก็ไม่เกิดทุกข์ นี่แหละคือธรรมวินัย ที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์ ว่าจะอยู่ ในโลกนี้เพื่อประโยชน์แก่มหาชน ทั้งเทวดาและมนุษย์ หมายความว่าคนมีกินมีใช้แล้ว มันก็ยังเกิดทุกข์อย่างนี้หรือดับทุกข์อย่างนี้ คนยังไม่มีกินยังไม่มีใช้อดอยากอยู่มันก็เกิดทุกข์อย่างนี้ระดับทุกข์อย่างนี้ มันมันมีอยู่เป็นสองชั้น เช่นคนมันอดอยากไม่มีกินลำบาก ตอนนั้น มันก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องอดอยากธรรมดา แต่พอมันอดอยากเกิดความอดอยากขึ้นมาในใจกระทบใจแล้วมันเป็นผัสสะแล้วมันยังโง่มันยังคิดไม่เป็น ความรู้สึก อดอยากที่เป็นผัสสะนั้นก็จะทำให้เกิดทุกข์จนได้ แต่ถ้ามีสติปัญญาทัน แม้จะอดอยาก มีทนทรมานอยู่เพราะความอดอยาก ผัสสะนั้นเกิดแล้วมันไม่โง่มันก็เห็นเป็นของธรรมดาว่าเช่นนั่นเองโว้ย ไม่ไปทุกข์กับมันให้เสียเวลา มันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ นั้นเราจะอดอยากหรือจะไม่อดอยาก มันก็มีโอกาสที่จะเป็นทุกข์เท่ากันแหละถ้ามันโง่ ในขณะที่มีผัสสะเกิดขึ้น นั่นขอให้มีความฉลาด เมื่อผัสสะเกิดขึ้นในทุกกรณี ไม่ว่าจะเกิดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือทางใจเองซึ่งมีอยู่เป็นอันมากนี่ ขอให้ฉลาดให้ทันเถิด แล้วผัสสะนั้นมันก็จะไม่ปรุงให้เป็นเวทนาโง่โง่ ทำให้เกิดตัณหาคือความอยากที่โง่โง่ ก็เกิดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกูของกูเป็นเรื่องของกูเป็นเรื่องของตัวกู มันก็เป็นทุกข์เท่านั้นเอง เราจะต้องศึกษา หัวใจ พระพุทธศาสนา ข้อนี้ให้เป็นที่เข้าใจแจ่มแจ้งโดยประจักษ์กันทุกคน ว่าพระพุทธศาสนานั้น มีหัวใจ สั้นๆคือ เกิดผัสสะแล้ว ถ้าไม่มีสติปัญญา มันก็เป็นผัสสะโง่และปรุงขึ้นเป็นความทุกข์ ถ้าเกิดผัสสะแล้วมีสติปัญญา มันก็ไม่เกิด เวทนาโง่ และปรุงขึ้นเป็นทุกข์ มันสำคัญอยู่ที่สติปัญญา ต้องมีเพียงพอ สติพอ หมายความมันระลึกได้เร็วปัญญาพอหมายความว่ามันแก้ไข หาได้หมดปัญญาคือความรู้ ที่จะแก้ปัญหาได้สติ คือความนำเอาความรู้มาเร็วๆทันแก่เวลา สติเหมือนกับพาหนะขนส่งขนส่งเอาปัญญามา ทันแก่เวลาคือเวลาที่ผัสสะมันเกิดขึ้น ซึ่งว่าที่จริงแล้วมันก็เร็วหรือจะสายฟ้าแลบ ผัสสะเวทนานี่ แต่ถ้าเราก็เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าจริงเราก็มีสติปัญญาพอและเร็วจริงเหมือนกัน มันก็มีสติปัญญามากพอและมาทัน ในการที่จะควบคุมผัสสะนั้น ว่าอย่างถูกต้อง แม้จะมีเวทนาอะไรออกมามันก็ไม่โง่ไม่หลง จนยินดียินร้ายเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นทุกขเวทนาเป็นสุขเวทนา แต่มีปัญญาเห็นเสียว่ามันก็ไอ้เวทนาอย่างเดียวกันนั่นแหละ สักว่าเวทนาแล้วไม่เอาทั้งนั้น เวทนาสุขหรือเวทนาทุกข์ไปเอากับมันเข้าแล้วมันกัดเอาทั้งนั้น ก็ไม่ให้ยึดถือในเวทนานั้นว่ามีความหมายอะไร เวทนาสักว่าเวทนาเท่านั้น มันก็ไม่เกิดตัณหาไปตามอำนาจของเวทนา ก็ไม่เกิดอุปาทานว่าเป็นเรื่องอะไรที่มันได้เกิดขึ้นแล้วแก่ตัวกูของกูก็ไม่มีทุกข์ ตัวอย่างที่ ที่จะต้องรู้ หรือเห็นไว้ว่าความตายมา ปรากฏในความรู้สึกว่า เราสังขารนี้จะต้องตาย ก็หัวเราะเยาะว่าไอ้ความตายมันก็สักว่าความตายมันเป็นอย่างนั้นเอง ไม่มีความหมายเป็นตัวตัวตนของความตายไม่มีความหมายเป็น ตัวตนของเราของจิตนี้ จิตนี้เห็นความตายเป็นของธรรมชาติธรรมดา แล้วก็ไม่ใช่ความตายของจิตนี้เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติธรรมดา จิตที่ประกอบด้วยสติปัญญาอย่างนี้ก็หัวเราะเยาะความตาย ก็ไล่ตะเพิดความตายหนีไป มันก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะว่าความตายกำลังมาถึง รู้เท่าทันอย่างนี้แล้วแม้ว่าสังขารนี้จะต้องแตกดับอย่างที่เรียกว่าตายลงไปมันก็ตายอย่างไม่ตาย ตายอย่างไม่มีผู้ตาย ไม่ไปโง่ว่ามีตัวกูตายนั่นมันเป็นความโง่ สร้างตัวกูขึ้นมามันก็มีความตายของตัวกูมันก็เป็นทุกข์คือมันบ้ากันใหญ่ ถ้าจิตมันรู้สึกว่านี่มันก็สัก ว่า เป็นไป สักว่าการเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาตามกฎของธรรมชาติความเจ็บอย่างนี้ การดับขันธ์อย่างนี้เป็นอาการแห่งอิทัปปัจจยตา มันก็สักว่าอาการแห่งอิทัปปัจจยตา ไม่ให้เป็นความเกิดแก่เจ็บตายอะไรขึ้นมา ก็ไม่มีตัวบุคคลผู้เกิดแก่เจ็บตาย ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ แต่ลูกศิษย์มันโง่เอง พระองค์ตรัสว่าอย่างถูกต้อง สมบูรณ์ที่สุดแต่ละลูกศิษย์มันโง่เอง